สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้นะครับ ก็อยู่ในแอป Kanda Agoda นะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆ เพื่อนๆสามารถถอนได้ทันทีเลย อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่เข้าจริงๆนะ เกมนี้บอกไว้ก่อนวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet หนึ่ง บาทนี้เราถอนไปแล้วนะ ทุกคนก็ถอนสำเร็จด้วยสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับเงิน ห้าพัน บาท และก็ หนึ่งหมื่น บาทจะได้จริงไหม เกมนี้บอกไว้ก่อนก่อนที่เราจะไปดูกันซึ่งเกมนี้นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดมาดูวิดีโอนะทุกคนอ่ารดน้ำต้นไม้สังเกตดูตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ ซึ่งทำการกดคลิกดูวิดีโอลดน้ำไปมาดูกันเราจะดูสักหนึ่งครั้งมาลองเปรียบเทียบลองดูกันว่าได้คะแนนยากง่ายยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าทำการกดคลิกกาออกนะ สังเกตดูโอ้โหได้คะแนนเยอะมากๆอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาททุกคนสังเกตดูนะก็บวกเพิ่มมาเยอะไปพอสมควรนะ เราจะต้องทำการสะสมให้ครบ ห้าพัน บาท แต่เราสงสัยนะทุกคนสำหรับตรงนี้มาดูกันดีกว่านะหน้าตัวเกมนะครับที่อยู่ใน Play Store สำหรับใครที่จะทำการเล่นบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่มีลิงก์ให้นะพิมพ์ตามนี้ได้เลย หรือถ้าใครอยากดูนะสำหรับชื่อแอปนะทุกคนชื่อแอปเนี่ย Handa Agoda นะทุกคนอ่ะก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ สังเกตดูตรงนี้นะครับ คนเล่นประมาณ ห้าแสน กว่าคนนะ คนเล่นประมาณ ห้าแสน กว่าคนนะ และเป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวเราจะอ้างอิงจากคนที่เล่นก่อนผมนะทุกคนอ่ะคนที่เล่นก่อนผมนะ เดี๋ยวมาดูกันในช่อง YouTube ของผมเองนะ ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วอยู่ที่สองคลิปนะสองคลิปไปแล้วสำหรับใครที่จะย้อนไปดูเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป หรือถ้าใครอยากไปดูในช่องหลักก็ไปดูได้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันตัวแรกคลิปแรกนะทุกคนที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะทุกคน ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทได้จริงไหมนะครับ ก็จะมีคนเล่นก่อนผมที่จะมาเม้นให้กับเรานั่นเองนะ นี่ก็คนนี้นะครับเขาบอกไว้ว่านะครับ นี่คนนี้บอกไว้ว่านะ ได้หนึ่งบาทลบทิ้งเลยครับ ห้าพัน บาท หนึ่งพัน บาท พอใกล้ครบจะเก็บยากขึ้นแบบยากเลยดูวิดีโอแบบยาวๆ ซึ่งไม่รู้ว่าจะชาติไหนจะได้นะทุกคนผมแนะนำให้พอและไม่ต้องเล่นต่อนั่นเองนะอ่าความคิดคนนี้นะก็ผมจะไม่ตัดสินนะว่าจะถอนได้หรือไม่ได้นะ เราจะมาวิเคราะห์กันนะ นี่ก็ถือว่าดีอยู่นะนี้สำหรับตัวนี้เขาบอกไว้ว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วดูวิดีโอครบ สิบ ครั้งสามารถถอนได้หนึ่งบาทนี่ตัวนี้ถอนได้จริงนะ หลังจากนั้นลบทิ้งถือว่าก็เป็นความคิดที่ดีอยู่นะทุกคน <laughs> อ่ามาดูกันตัวต่อมานะครับ นี่ก็ถือว่าคนไหนอะทุกคนที่ผมเจอ เดี๋ยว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 ที่ผมเจอเมื่อวานนะทุกคนที่ผมเจอไปเมื่อวานนะ น่าจะเป็นคลิปนี้แหละนะ ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ ต้องขออนุญาตด้วยนะ อ่านี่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 เจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้วนะ นี่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูละกันก็ความความแสดงคิดเห็นตรงนี้เขาน่าจะเล่นก่อนผมแหละนะเพราะผมก็ยังไม่ได้เริ่มเล่นนะก็เพิ่งเล่นไปประมาณ สองสาม วันที่แล้วนั่นแหละนะ ห้าพัน เขาเล่น แล้วเกมหนึ่งแบบเราก็ถอนใกล้ถึง ห้าพัน บาทอีกหนึ่งร้อยก็ไม่ถึงนะเพราะการหาคะแนนนี่ค่อนข้างที่จะยากประมาณ สี่พัน กว่าแต้มก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะทุกคนพอถึงนะทุกคนใกล้จะถึง ห้าพัน บาทเรียบร้อยก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้าเจ็ด บาท หนึ่ง แต้มบ้าง หนึ่ง บาทบ้างแบบนี้นะครับก็เพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ลองดูแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะพอจะใกล้ถึง ห้าพัน บาทนะทุกคนพอจะใกล้ถึง ห้าพัน บาทหรือ หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นะครับก็น่าจะมีการ วิเคราะห์อีกนะครับก็คืออีกใกล้จะถึง ห้าพัน บาทแล้วนะก็ต้องทำการดูวิดีโอได้ครั้งละ หนึ่ง บาทบ้าง ห้าสิบ สตางค์บ้างจนครบหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการวิเคราะห์อีก สามสิบ วันนะถ้าเดาไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะมีคนเม้นอยู่นะครับจะต้องรออีก สามสิบ วันนะเพื่อตรวจสอบนะว่าเรานี่เป็นบัญชีจริงไหมนะทุกคนก็รอตรวจสอบ สามสิบ วันหลังจากนั้นก็รออีก ห้า วันอะไรสักอย่างนี้แหละนะทุกคนก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เสียเวลาไม่การันตีด้วยว่าจะได้จริงไหมนะไม่มีอะไรแน่นอนนะบอกไว้ก่อนเกณฑ์ทดลองก่อนเปิดตัวอาจจะโกงเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูวิดีโอฟรีๆไปก็ได้หลังจากนั้นแอปปิดตัวบิดไปบิดเพื่อนๆไปเฉยๆนะถ้าแนะนำนะก็ เพื่อนๆนะครับลองพิเคราะห์ลองดูแล้วกันว่ามันคุ้มสำหรับเพื่อนๆที่จะทำการเล่นถอน ห้าพัน บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทไหมเพราะการหาคะแนนที่ง่ายผิดปกตินะเพราะการหาคะแนนนี่ค่อนข้างที่จะง่ายผิดปกติและการถอนของเรานะก็ถือว่าไม่น่าคุ้มนะครับไม่น่าคุ้มสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่าหรือถ้าใครเล่นก่อนผมสามารถถอนได้จริงก็เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่จะทำการเล่นว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมวิเคราะห์ลองดูนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองไปหาเล่นดูได้แต่หนึ่งบาทที่ถอนได้จริงๆนะผมทำคลิปไปแล้วนะก็ถือว่าได้ จริงอยู่นะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ